ใกล้เคียงครับส่วนสูง แดงดูเหลื่อมนิดๆ
นิดๆครับ ถือว่าวันนี้เป็นการรวมพลลูกศิษย์ของหลวง
ของใครของมันนะครับยืมกันไม่ได้ครับเพราะว่ายางทำฟันนี่มันจะต้องเป็นเป็นส่วนตัวนะ
ครับ
ให้ยืมกันไม่ได้ครับ
เหม็นครับ
ไม่เท่ากัน
เหม็นด้วย
มัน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 ไม่เท่ากันนะ อันนี้เรื่องจริงครับ
ครับ
โครงสร้างของฟันแต่ละคนเหงือกนะมันจะไม่เหมือนกันครับ ปากเล็กปากใหญ่ฟันเล็กฟันใหญ่
ใช่ครับ
โค้งมากโค้งน้อย ไปแล้วครับคู่นี้ สตาร์ทคู่แรกเลยครับนับเป็นคู่ที่หนึ่งไปเลยครับอีกสิบเอ็ดคู่
หนึ่งสอง
โอ้ซ้ายเจอซ้ายครับ เดี๋ยวดูครับว่าใครจะเป็น ซ้ายฟ้าผ่าหรือซ้ายฟ้าแลบ เพชรฟูจิแดงครับน้ำเงินชาติพยัคฆ์
โอ้วางซ้าย แม่ทักทายซ้ายลูกนี้ครับ ขาแกยาวๆครับ
จากปากน้ำโพนครสวรรค์ครับ
เบรกเอาลูกเบรกเอาอย่าหนีไกลยืนนั่น เอา
ใช้สีเสื้อโรงกีฬานครสวรรค์ แต่แดงนั่นก็ สีเสื้อพระจันทร์ฉาย น่าจะมาจากมวยไทยครับ มาในทีมของศิษย์ทหารเอกนะครับ ตอนนี้ส่งเข้าแข่งขันหลายคนเลย
โอ้โห แม่เตะล่างขึ้นบนเลยครับมาเป็นชุด
นอกจากแข้งแล้วมีหมัดด้วยนะครับ ฝั่งของชาติพยัคฆ์ โรงเรียนกีฬานครสวรรค์
เอาเอาเอา
โอ้โหต่อยซ้ายน่ากลัวครับ เดี๋ยวใครจะโดนครับ เอาลงจนได้ครับ จังหวะพลิกช่วงสุดท้าย
ขาพลาดเมื่อสักครู่บิดกรรมการไปนิดเดียวเองครับเอาไม่เป็นไรครับหมดยก